ครับบ่อปลาคาร์ฟครับเป็นบ่อผ้าใบนะครับ กว้าง เมตรหนึ่งนะครับทางยาวนี่ยาว เมตร50นะครับ สูง70เซนนะครับสูง70เซน ใส่น้ำสูงประมาณ50เซนนะครับ อันกรอบ อันนี้เป็นกรอบเก่าคอกเด็กน้อยนะครับคอกเด็กน้อยเก่าเก่าใส่เอาไว้เฮ็ดกรอบซื่อๆนะครับ ถังกรองถัง80ลิตร2ถังนะครับน้ำจะดูดขึ้นจาก นี่นะครับปั๊มน้ำนะครับปั๊มน้ำกับตัวบ่ใหญ่นะครับนี่ ตัวน้อยๆปั๊มน้ำดูดจากนี่นะครับอันนี้ท่อดูด น้ำเขา ดูดว่าเขาปั๊มนะครับอันนี้แยกใส่3ทางนะครับใส่3ทาง แยกมานี่แล้วก็ใส่ของงอขึ้นมา เป็น skimmer นะครับนี่ skimmer นะครับน้ำ หมุนวนอันนี้ดูดผิวน้ำ ครับดูด พวก ขี้ฝุ่นพวกคราบมันคราบอย่างที่มันลอยอยู่ผิวน้ำนะครับดูดลง skimmer อันนี้เป็น ขอต่อ นิ้วเครื่อง2นิ้ว2นิ้วนะครับ2นิ้วลด6หุนนะครับลด6หุน แล้วก็เอาผ้า ทั้งข้างนะครับผ้าเฉียงๆจักหน่อยครับเอาลูกหมูเขานี่ละผ้าครับผ้าเฉียงๆจักหน่อย ดูดลงไปกสิมาร่วมกันนะครับตรงนี้เป็น3ทางอันนี้เป็นทางดูด นะครับดูดน้ำเข้ามา ปั๊มตัวบ่ใหญ่เลยครับปั๊มตัวน้อยๆ มันขนาดเท่าไหร่ เดี๋ยวบ่เห็น โซนิก เท่าไหร่เนาะ1,800นั่นนะว่าโซนิก1,800เลยครับกัน1,600คือ800นะครับเบิ่งว่าถนัด อันนี้ท่อนี่6หุนนะครับ6หุน พอ6หุนนี่สวมเลยเลยครับอันนี้ มันสวมบ่พอดีปานใดใส่ ล้นไฟแล้วก็ให้มันขยายขยายแล้วสวมเขาเลยนะครับ ขอต่อ6หุน นะครับ ประมาณน้ำก็สิมาเขานี้นะครับเขาถังแรก หลังจากนั้นก็สิต่อลงไปนะครับเป็นท่อนิ้วเครื่องนะครับท่อนิ้วเครื่อง ลงไปใส่ถังที่2ลงใต้นะครับเขา ท่อนี่ ก็ลงทางใต้คือกันนะครับเดี๋ยวสิเปิดให้เบิ่ง ทางกว้างนะครับ นี่ครับ สูบขึ้นมาทางใต้นะครับขึ้น สูบปล่อยลงทางใต้เราให้ดันขึ้นมาทางเทิงเราก็มาเข้าท่อนี่ไปลงถังที่สองนะครับ ไปลงถังที่สองลงทางใต้คือกันครับลงทางใต้พูดแล้วก็ ขึ้นมา ปล่อยทางเทิงนะครับ อันใต้อันนี้เป็น ไฟ UV นะครับไฟ UV ฆ่าเชื้อโรคที่อยู่ในท่อสุดท้ายก่อนน้ำสิออกนะครับอยู่นี่ก็ใส่อุปกรณ์กรองพวก ใยแน่พวกด่างเขียวด่างหยังนะครับใส่อุปกรณ์หลาย นะครับปลาประมาณ21ตัวนะครับปลาอยู่นี่21ตัวมีตัวน้อยตัวใหญ่บ่เท่ากันนะครับอันนี้ครับ น้ำก็ใสดีอยู่แต่ว่ามีตะไคร่ดำๆเขียวๆก็บ่เป็นหยังนะครับน้ำก็ใส นี่ครับ skimmer นะครับนี่มันดูดน้ำ หมุนๆเป็นวนๆนี่ครับดูดน้ำ skimmer นะครับสังเกตที่ดูดขี้ฝุ่นเข้าไปครับ ครับ skimmer น้ำ นี่นะครับ บ่อปลาคาร์ฟนะครับข้างบ้านนะครับ อันนี้ ปั๊มออกซิเจนนะครับแต่บ่ได้ใส่หรอกครับผมบ่ใส่จักเทื่อเอาห้อยไว้ฉุกเฉินซื่อๆเปิดกับเปิดยามสร้างกองยามเปลี่ยนน้ำนี่แหละครับแต่ปกติก็บ่เปิด นะครับน้ำก็มีซับนี่แหละครับไหลจอกๆลง เติมออกซิเจนนะครับปลาก็ นะครับปลา ประมาณฟุตหนึ่งนะครับเฉลี่ยตัวยาวกว่าก็มีตัวสั้นกว่าก็มี ประมาณตัวฟุตนะครับ ประมาณฟุตหนึ่งนะครับปลา ครับ แต่อยู่ดีนะครับ บ่อปลาคาร์ฟ ทั้งขางเบื้องทั้งขางนะครับสองถัง กองสองถังครับ บ่อเป็นบ่อพลาสติกนะครับตั้งข้างบ้านสะดวกนะว่าไม่ต้องขุด นะครับอยากย้ายก็ย้ายได้ครับ ครับ บ่อปลาคาร์ฟนะครับ ครับก็จบรีวิวบ่อปลาคาร์ฟเท่านี้ก่อนนะครับบ่อปลาคาร์ฟข้างบ้านครับผม